ทักษิณแฮปปี้มากกลับมาเบิร์ธเดย์ เจ็ดสิบห้า ปีที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในรอบ สิบเจ็ด ปี ทักษิณแฮปปี้มากกลับมาเบิร์ธเดย์ เจ็ดสิบห้า ปีที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในรอบ สิบเจ็ด ปีเผยลูกๆรวมเงินซื้อเปียโนเป็นของขวัญสาวตัวเองทุกวันนี้ได้เงินเดือน เจ็ดร้อย บาทเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังทำบุญและรับประทานอาหารร่วมกับครอบครัวและแกนนำพรรคเพื่อไทยเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบ เจ็ดสิบห้า ปีว่าทุกคนอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนกับอยู่บ้านเรามีครอบครัวมีเพื่อนฝูงมีอาหารมีวัฒนธรรมมีสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตมาปีนี้เป็นปีแรกถือว่ามีความหมายและมีความสุขมากอีกสองวันก็จะเป็นวันสำคัญของคนไทยแล้ว พวกเราก็เลยมีความสุขกันว่าเรามาอยู่เมืองไทยได้มีโอกาสร่วมเฉลิมฉลอง เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมกับคนไทยด้วยถือว่ามีความสุขมากเมื่อถามว่าวันนี้ขอพรอะไรนายทักษิณกล่าวว่าสุขภาพมีค่าที่สุดทุกคนที่อายุเกินวัย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปต้องเริ่มดูแลเรื่องสุขภาพเพราะถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตถ้าเรามีพลังอยู่ก็สามารถทำงานให้บ้านเมืองได้มากถ้าเรายังรักษาร่างกายเราสมองแจ่มใสทำอะไรช่วยบ้านเมืองได้ก็ถือเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับวันนี้ก็ได้มีการทำบุญนิมนต์พระที่เคารพนับถือมาสวดให้พรและถวายผลพระได้กินข้าวง่ายๆกับคนใกล้ชิดทั้งนักการเมืองนักธุรกิจญาติพี่น้องก็มีความสุขดีบรรยากาศอบอุ่นไม่ต้องตีตั๋วเครื่องบินไป ไม่งั้นทุกปีนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นขาประจำต้องตีตั๋วเครื่องบินไปเมื่อถามว่าได้ข่าวว่าเลี้ยงวันเกิดกันมา สองถึงสาม วันแล้วนายทักษิณกล่าวว่าคนอื่นเลี้ยงให้ก็เลยไปร่วมไปจอยกันนิดหน่อยเมื่อถามว่าเห็นบอกว่าจะอยู่อีก สี่สิบ ปีใช่หรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองมันจะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่เราต้องให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อนเมื่อถามว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกสิบเจ็ด บทบาทจะเป็นอย่างไรบ้างนายทักษิณกล่าวว่าไม่มีอะไรก็ห่วงบ้านเมืองเป็นเรื่องธรรมดาคนเคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาก็คิดถึงบ้านเมืองห่วงบ้านเมืองห่วงประชาชน มีอะไรที่เราคิดว่าจะต้องแนะนำได้เราก็จะทำผ่านช่องทางทางการเมืองเพื่อให้เขาได้ไปแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างจริงจังเมื่อถามว่ามีโอกาสจะรับตำแหน่งอะไรหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าไม่มีอะไรเพราะเงินเดือนเจ็ดร้อยมันจะรับตำแหน่งอะไรได้ เมื่อถามย้ำว่าจะเข้ามามีบทบาทในพรรคเพื่อไทยเพื่อช่วยนางสาวแพทองธารหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าเป็นเรื่องของพ่อให้คำปรึกษาลูกจะดีกว่าเมื่อถามว่าเป็นห่วงอะไรหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าไม่เป็นห่วงเป็นห่วงก็เพียงบ้านเมืองและเศรษฐกิจวันนี้ชาวบ้านก็ลำบากซึ่งก็ต้องช่วยกันคิดจะพลิกฟื้นอย่างไรให้เร็วที่สุดให้สามารถทำได้ทักษิณให้เมื่อถามว่าสถานการณ์ของประเทศตอนนี้ควรจะทำอะไรก่อนวันนี้ต้องเรียกความเชื่อมั่นพอเราขาดความเชื่อมั่นระบบเศรษฐกิจทุนนิยมความเชื่อมั่นและความเชื่อถือความไว้วางใจเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นต้องเรียกกลับคืนมาให้ได้ถ้ากลับคืนมาได้เงินก็จะไหลมาเองถ้าไม่มีความเชื่อมั่นไม่มีความน่าเชื่อถือเงินก็จะหายหมดวันนี้ชาวบ้านเป็นหนี้เยอะเราจำเป็นต้องเสกคาถาเรียกเงินกลับเข้ามาให้ได้ เมื่อถามว่าวันหยุดที่ผ่านมาได้ไปพักผ่อนเขาใหญ่และร่วมวงตีกอล์ฟกับนักธุรกิจได้พูดคุยหารือเรื่องการเมืองหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าวันนั้นไม่ได้คุยเรื่องการเมืองเลยคุยล้อเล่นกันสนุกสนานเพราะเป็นคนที่สนิทสนมกันมานานไม่ได้คุยเรื่องการเมืองซึ่งนางสาวแพทองธารก็ไปด้วยเราก็ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองเราร้องเพลงเพราะการผ่อนคลายสำคัญที่สุดนิสัยของตนตั้งแต่เป็นนักธุรกิจตั้งแต่ไปกู้เงินธนาคารเวลาไปกินข้าวเราไม่ค่อยคุยเรื่องงานเราจะคุยเรื่องมโนสาเร่ดินฟ้าอากาศเรื่องครอบครัวถ้าจะคุยเรื่องงานจริงๆก็ตอนมีของหวานมาแล้วแป๊บเดียวสั้นๆแต่ครั้งนี้ไม่มีของหวานก็เลยไม่ได้คุยเรื่องการเมืองเพราะมันอิ่มก่อนก็เลยลืมพูดเรื่องการเมือง เมื่อถามถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการฮั้วกับเจ้าสัวด้านพลังงานนายทักษิณกล่าวว่าไม่มีหรอกครับทุกอย่างบ้านเรามีกฎเกณฑ์อยู่คนรู้จักเพื่อนฝูงต้องอยู่ในกฎเกณฑ์มันไม่สามารถทำอะไรฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ได้รวมถึงนายสารัตน์รัตนาวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการบริษัท Gulf Energy Development รนันจำกัดมหาชนกับนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นเพื่อนกันมาเก่าแก่เมื่อนายอนุทินรู้ว่าตนจะไปเขาใหญ่โดยนางสาวแพทองธารวางแผนไว้ล่วงหน้าสามสัปดาห์ซึ่งลูกหลานก็ไป นายอนุทินก็ชวนตนมาที่โรงแรมของนายอนุทินเพื่อมากินข้าวกันแต่ปรากฏว่าสสในพื้นที่ทราบข่าวเขาก็มากันหมดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เมื่อถามย้ำว่าคนมองว่าเป็นปฏิญญาเขาใหญ่นายทักษิณกล่าวว่าไม่มีครับปฏิญญาทำให้ผมวุ่นวายมารอบหนึ่งแล้วความจริงมันไม่มีอะไรเลยก็ขอให้คิดว่าถึงแม้ผมจะเป็นนักการเมืองเก่าแต่หน้าที่ของผมคือสร้างความปรองดองเพื่อให้การเมืองแข็งแรงและบ้านเมืองไปได้มากกว่าที่จะทำหน้าที่อื่นพยายามให้ทุกคนส่วนใหญ่หลายคนทำงานร่วมกันการที่ผมเข้าไปกินข้าวเฮฮาด้วยมันก็จะเกิดความสามัคคีกันมากขึ้นเวลามีเรื่องที่เข้าใจผิดกันก็จับมานั่งคุยกันจะได้จบบ้านเมืองต้องเป็นอย่างนั้นวันนี้ความสามัคคีบ้านเมืองเราสำคัญเพราะลำพังแค่การแข่งขันจากต่างประเทศก็หนักเมื่อถามว่าวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้มีความเป็นห่วงนายกรัฐมนตรีหรือไม่ที่จะมีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนายทักษิณกล่าวว่าไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นข้อกังวลเพราะว่านายกก็ทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจและตรงไปตรงมาไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนเชื่อว่าน่าจะชี้แจงได้หมดซึ่งไม่มีอะไรต้องกังวล เมื่อถามว่าจำเป็นต้องวางแผนสำรองหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าไม่ต้องเลยเพราะตนก็เป็นนายกไม่ได้แก่แล้วหมดอายุหมดเวลาทำงานนอกจากคุณสมบัติก็หมดเวลาทำงานแล้วมีหน้าที่ให้คำแนะนำให้กำลังใจมากกว่าเมื่อถามว่ารัฐบาลต้องเร่งเครื่องอะไรหรือไม่เพื่อให้ประชาชนมั่นใจ โดยเฉพาะมีกระแสเพลงคิดถึงลุงตู่นายทักษิณกล่าวว่าเหรอครับใครเปิดไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรลุงตู่ท่านเป็นองคมนตรีท่านไม่กลับมาการเมืองแล้วอย่าไปทำให้ท่านเสียเพราะท่านไม่ได้อยู่ในการเมืองแล้วเมื่อถามว่าผลงานของรัฐบาลในปัจจุบันจะทำให้พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศได้หรือไม่นายทักษิณกล่าวว่ารัฐบาลก็ทำไปเยอะแล้วหลังจากนี้ก็เริ่มทยอยปิดงานเมื่อปิดงานผลงานก็จะชัดเจนมากขึ้นเมื่อชัดเจนขึ้นการแก้ไขปัญหาก็จะดีขึ้นน่าจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งโดยไม่ยากนักเมื่อถามว่าได้ติดตามการแถลงข่าวของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยหรือไม่นายทักษิณกล่าวว่าอย่าไปพูดถึงเขาเลยสงสารส่วนที่มีการท้าดีเบตนั้นไม่ต้องหรอกตนสงสารเขาอายุเยอะแล้วอย่าไปพูดถึงเขาเลยตนก็อายุเยอะแล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอย่างไรก็ตามยอมรับว่าวันนี้หน้าตาสดใสเพราะยิ้มทั้งวันเป็นความอิ่มใจลูกๆก็อยู่หลานก็เต็มบ้านน้องๆเต็มไปหมดก็มีความสุขเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีก็มีความสุขที่สุดในชีวิตเมื่อถามว่าได้ของขวัญอะไรบ้างนายทักษิณกล่าวว่าลูกๆเห็นทางเข้าบ้านไม่สวยเขาก็เลยรวมเงินกันไปซื้อเปียโนมาให้บอกว่าพ่อจะได้ไม่เหงาด้านนางสาวแพทองธารกล่าวว่าอวยพรคุณพ่อทุกปีว่าขอให้ปีหน้าได้กลับมาอยู่เมืองไทยในที่สุดพรก็เป็นจริงสักทีทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ความเป็นจริงก็เดินทางไปหาคุณพ่อตลอดและคิดว่าวันนี้คุณพ่อน่าจะมีความสุขที่ได้อยู่ตรงนี้และมีคนที่รักกัน support ยาวนานทุกอย่างมันอยู่ที่ใจสำคัญที่สุด